สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ ทูเคิลเตรียมฟัดทีมเก่าเปเชแย่งกองกลาง 80 ล้านยูโร เป้าหมายผีและก็หง โดยงานนี้ทางโทมัสทูเคิลนะผมอาจจะต้องฟาดฟันกับทางสโมสรเก่าของเขาอย่างทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อจะแย่งลายเซ็นของดาวเตะมูลค่ากว่า 80 ล้านยูโรที่ยังตกเป็นเป้าหมายของแมนยูและก็ Liverpool กันอีกด้วย โดยมีรายงานจากประเทศสเปนมาว่าเชลซีนั้นตั้งเป้าคว้าตัวซาอูยิเกสมิดฟิลด์ของทางแอตเลติโกมาดริดนะฮะที่อาจจะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะ โดยซาอูคนนี้ก้าวขึ้นมาจากทางอะคาเดมี่ของแอตเลติโกมาดริดและก็ได้สถาปนาตนเองกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ เขาคนนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาเมื่อเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 9 ปี ในปี 2017 5 ปีของข้อตกลงนั้นยังคงอยู่ แต่ดูเหมือนว่าในฤดูร้อนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาตัดความสัมพันธ์กับทางสโมสร โดยทางแอตเลติโกมาดริดนั้นตระหนักดีว่าพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องทำการขายนักเตะครั้งสำคัญเพื่อจะสร้างสมดุลในบัญชีในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากทุกสิ่งที่พวกเขาทำกับทางซาอูก็คือกำไร เขาจึงเป็นกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ต้องเสียสละ และก็ดูเหมือนว่าเขานั้นก็กำลังพิจารณาเพื่อจะหาความท้าทายใหม่เช่นเดียวกัน เมื่อมีข่าวลือมาว่าเขานั้นตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางบาเยิร์นมิวนิกแล้ว แต่การย้ายทีมดังกล่าวนั้นก็ไม่ได้มีบทสรุปแน่ชัดมากมายสักเท่าไหร่นัก เมื่อสื่อดังของสเปนอย่างทางอาร์สนะผมได้เผยมาว่าเชลซีและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างก็เล็งซาอูอยู่เช่นเดียวกัน และนั่นจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสโมสรปัจจุบัน และก็อดีตของโทมัสทูเคิลโดยโค้ชชาวเยอรมันรายนี้สร้างผลกระทบอย่างสำคัญตั้งแต่ย้ายมาที่เชลซี ซึ่งเขาพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกทั้งนี้บอร์ดบริหารเปแอสเชยืนยันมาว่าพวกเขานั้นไม่เสียใจกับการไล่ทูเคิลออกไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคม แต่ตอนนี้พวกเขานั้นอาจจะได้เผชิญหน้ากันในตลาดนักเตะก็เป็นได้นะ มันจะเป็นช่วงฤดูร้อนที่สำคัญที่แซมฟอร์ดบริดจ์หลังจากประสบความสำเร็จในแชมเปี้ยนลีกซึ่งทูเคิลนั้นฉุดพวกเขาขึ้นมาจากอันดับที่ 9 ในภารกิจและก้าวไปติดท็อป 4 เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลแต่พวกเขาตั้งเป้าจะทำให้ดีขึ้นในฤดูกาลแรกเต็มฤดูกาลของเขาในฐานะกุนซือเชลซีนั้นทุ่มเงินอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว และก็พร้อมจะทำแบบนั้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าการสัญญากับทางกองหน้าคนใหม่ คือสิ่งสำคัญที่สุดของพวกเขา แต่พวกเขาก็พร้อมจะเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองกลางไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งซาอูก็ระบุว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้เลยนะ ในขณะเดียวกันเปแอสเชนั้นกำลังเผชิญกับการสร้างทีมใหม่ หลังเสียแชมป์ลีกเอิงให้กับทางเรล ที่ทั้งสองสโมสรจะต้องใช้เงินก้อนโตเพื่อให้ได้ตัวซาอูคนนี้ โดยการรายงานมาเมื่อเร็วๆนี้ระบุเลยว่ามีการเสนอราคาอยู่ที่ 80 ล้านยูโร จากบาเยิร์นให้กับทางแอตเลติโกมาดริดเรียกว่าจะต้องใช้เงินมหาศาลหากต้องพรากตัวแข้งวัย 6 ปีรายนี้จากสโมสรปัจจุบันของเขาแต่ก่อนอื่นเลยนะแข้งทีมชาติสเปนรายนี้ต้องคุยกับทัพราหมีในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เพื่อประเมินสถานการณ์ในครั้งนี้ โดย chelsea ไม่ได้เป็นเพียงทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทีมเดียวที่สนใจซาอูคนนี้เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานมาว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการการกีฬาของ Liverpool กำลังวางแผนที่จะเอาชนะแมนยูเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางซาอูทางนี้ทัพปีศาจแดงเองก็มีข่าวเชื่อมโยงกับทางซาอูซึ่งอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเป้าหมายอื่นๆอย่างเช่นเดแคนไรท์ โดยการตามการรายงานของทาง Empire of the Kop นะฮะอ้างมาว่าหงแดงนั้นกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากองกลางรายนี้อย่างจริงจังซึ่งพวกเขากำลังมองหามิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่หลังทางจินี่ไวดุมจะอำลาแอนฟิลด์ในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์และไม่ต้องสงสัยเลยว่าซาอูนั้น สามารถเป็นตัวแทนชั้นยอดได้ดังนั้นเรียกได้เลยว่า chelsea มีคู่แข่งมากมายที่จะต้องสู้ด้วยนะฮะหากพวกเขาต้องการจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับซาอูในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่า chelsea นั้นจะปาดหน้าแข้งแมนยูและก็เป้าหมายหงได้ไหมนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ chelsea พร้อมเลหลังขายฮาคิม ซิเยสตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางสโมสรฟุตบอล chelsea แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวพร้อมจะปล่อยตัวฮาคิม ซิเยสเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโมร็อกโกออกจากรังแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากทางกัลโช่แมคคาโตสื่อในอิตาลี โดยซิเยกนั้นเพิ่งจะเป็นสมาชิกใหม่ของสิงห์บลูเมื่อซัมเมอร์ก่อนด้วยมูลค่ากว่า 40+4 ล้านยูโรแต่ต้นสังกัดของเจ้าตัวนั้นก็แสดงท่าทีต้องการที่จะถอนทุนในดีลดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย โดยกัลโช่แมคคาโตชี้มาว่านาโปลีกับทางเอซีมิลานสองทีมในศึกกัลโช่เซราตรีได้จับตาสถานการณ์ของซิเยกคนนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่เจ้าตัวนั้นไม่อาจจะสอดแทรกรักษาตำแหน่งตัวจริงในถิ่นเดอะบริดจ์ได้นะฮะภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลเอาไว้ได้ โดยซิเยกคนนี้ลงเล่นเป็นตัวจริงในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่15เกมเท่านั้นกับอีก3นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเขาเนี่ยยังไม่มีชื่อในการลงสนามในเกมรอบ2ชนะเลิศและก็นัดชิงชนะเลิศของถ้วยบิ๊กเอียกันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ก็เป็นการจะได้เห็นทางซีเยกคนนี้ย้ายออกจากทางแซมฟอร์ดบริดจ์นะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ chelsea เตรียมจะทาบโลคาเทรีคุมแดนกลางไบโอช็อตยกย่องกองเต้เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ของทีม โดยงานนี้ที่ผมทางเชลซีนั้นสนใจโลคาเทลลี่เฉยเลย โดยทางเดอะบลูตกเป็นข่าวต้องการตัวมานูเอล โลคาเทลลี่ มิดฟิลด์ของทางซาซูโอโรโดยการจากการรายงานของจูโจแมคคาโจเว็บนะฮะของเชลซีกลายเป็นสโมสรล่าสุดที่พร้อมยื่นข้อเสนอดึงตัวแข้งชาวอิตาเลียนรายนี้ไปร่วมทีมแหล่งข่าวได้อ้างมาว่าโทมัสทูเคิลนั้นต้องการเพิ่มการแข่งขันในแผงมิดฟิลด์และก็สนใจจะดึงตัวผู้เล่นเข้ามาอีกหนึ่งคน โดยโลคาเทลลี่คนนี้เคยเป็นสมาชิกของทีมอะคาเดมี่ของเอซีมิลานตอนที่เขาอายุเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้นและก็ลงเดบิวต์ในฤดูกาล 2016-2017 อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้เป็นกำลังหลักและก็ถูกปล่อยให้กับทางซาซูโอโรยืมตัวไปใช้งานพร้อมออปชั่นซื้อขาดและก็ทำผลงานน่าประทับใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยแข้งที่ 3 ปีรายนี้ลงเล่นทั้งหมด 34 นัดในเซเรียอาในซีซั่นนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด 4 ประตูพร้อมทำไปอีก 3 แอสซิสต์ โดยสิงห์บลูนั้นจะต้องแย่งชิงลายเซ็นนักเตะกับทางแมนซิตี้ที่กำลังหาตัวแทนของ โฟนันโยในตอนนี้นั่นเองเป็นว่างานนี้นะผมทางทูเคิลนะฮะก็เล็งเจ้าหนูคนนี้ไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องมารอดูกันว่าทางเชลซีนั้นจะได้ตัวไปจริงๆไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมลช็อตยกย่องความสำคัญของกองเต้ โดยทางมาริโอเมลช็อตยกย่องความเป็นผู้นำของเอ็นโกโลกองเต้ในขุมกำลังของเชลซี โดยในการให้สัมภาษณ์ของทางทอล์กสปอร์ตอดีตกองหลังเชลซีเปรียบเทียบมิดฟิลด์วัย 30 ปีรายนี้กับอีกหนึ่งพี่ใหญ่ของค่ายอย่างทางโครสมาเกเลเล่ โดยเขาได้บอกว่าคุณนั้นรู้ไหมผมชอบอะไรเกี่ยวกับตัวกองเต้เมลช็อตคนนี้ได้กล่าวมันเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับความรู้สึกที่ผมมีกับทางมาเกเลเล่พวกเขาทั้งคู่มีรูปร่างที่คล้ายกันบางครั้งเวลาที่พวกเขาเดินข้างคุณพวกเขาอาจจะดูเหมือนน้องเล็กแต่จังหวะที่สวมชุดแข่งขันพวกเขาจะกลายเป็นพี่ใหญ่ทันที กองเต้แซงผลงานยอดเยี่ยมในช่วงโค้งสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกโดยการคว้ารางวัล Man of the Match ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศกับทางเรอัล มาดริดทั้ง2นัดรวมทั้งชัยชนะเหนือแมนซิตี้ในรอบชิงชนะเลิศ ผมรู้สึกว่ากองเต้นั้นเป็นอะไรแบบนั้นเมลช็อตได้เสริมคุณมองเห็นนักเตะตัวเล็กมองที่เขาแล้วคิดในใจฉันจะกลัวนายทำไม จากนั้นเวลาที่คุณออกไปลงสนามกับเขาความรู้สึกของคุณก็คือแบบโอ้หมอนี่กลายร่างเป็นยักษ์แล้ว เขาก็ปล่อยของโชว์ผลงานทันทีนี่นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะจิ๋วแต่แจ๋วของจริงนะผมกองเต้คนนี้ จนเมลช็อตนั้นต้องออกมายอมรับเลยว่าเขาคนนี้เก่งจริงๆ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ